วันนี้นะครับเราเอาบรรยากาศนะครับนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านไปลงพื้นที่หาดใหญ่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับที่เกิดอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ล่าสุดนะครับท่านก็เรียกว่าเข้าถึงผู้ถึงคนนะครับไม่มีการถือยศถือยางนะครับเข้าไปพูดคุยแม้กระทั่งคนที่มาเก็บขวดขายนะครับท่านก็เข้าไปให้กำลังใจตบไหล่นะครับบอกว่าให้สู้ๆแล้วก็เข้าถึงชาวบ้านนะครับทุกคนเลยนะครับบางคนมองอาจว่าจะเป็นการสร้างภาพนะครับแต่ก็ที่เรามองนะครับก็คือ ไม่มีนายกคนใดนะครับที่มีพฤติกรรมหรือว่ามีปฏิกิริยากับประชาชนแบบนี้มาก่อนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันเอาเองนะครับว่าท่านทำเพื่อสร้างภาพหรือว่าทำเพื่อเป็นกำลังใจจริงๆนะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ
กี่ขวดกี่ขวด ตามไหวป่ะ ตามไหวไหม เก็บของเก่าขายเหรอ นะ เก็บของเก่า
ล้างไม่เกิด
ฮะ
ล้างไม่เกิด
ไม่ใช่แล้ว มีบ้านอยู่ป่ะ
คอยเพื่อน
ฮะ
คอยเพื่อน
หมายว่าจะของเศษเศษที่จะเก็บกองไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ พอร้านสงบก็เอาไปขาย
ก็ตามใจมี
ฮะ
ตามใจมี